เป็นคลาสที่เกี่ยวข้องกับการตัดผมชาย แต่เป็นหลักสูตรที่ทำในบ้าน
ใช่ เอาไปใช้กับชีวิตประจำวันของตัวเอง
ได้ ใช่ค่ะ คอร์สระยะสั้นมากๆเนี่ยก็คือเหมือนคุณแม่ตัดผมให้คุณพ่อ คุณพ่อตัดผมให้คุณลูก หรือว่าลูกที่อายุประมาณเนี่ยทรงนักเรียนเอยทรง
ลองทรง
รองทรงนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยากจะแนะนำคลาสหนึ่งที่คิดว่าน่าจะเหมาะกับชีวิตปัจจุบันนะคะ ที่เราอยู่ในสถานการณ์โควิดนะคะ เป็นคลาสที่เกี่ยวข้องกับการตัดผมชาย แต่เป็นหลักสูตรที่ทำในบ้าน
ใช่ เอาไปใช้
ได้
กับชีวิตประจำวัน
ใช่ค่ะ
ของตัวเอง
ของตัวเองดังนั้นเนี่ยหลักสูตรก็คือจะไม่ได้เป็นมืออาชีพมาก แต่ว่าตัดออกมาสามารถเป็นมืออาชีพได้
ค่ะ ถ้าเราเรียนรู้เพิ่มเติมในกรณี
เป็น ค่ะก็อาจจะเป็นปูเบสิกพื้นฐานสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาอยู่ในธุรกิจตัดผมชายก็ได้
ใช่ ใช่
นะคะ แต่ว่าหลักสูตรตัวนี้ที่เราอยากจะออกคอร์สออกมาให้คอร์สระยะสั้นมากๆเนี่ยก็คือเหมือนคุณแม่ตัดผมให้คุณพ่อ คุณพ่อตัดผมให้คุณลูก หรือว่าลูกที่อายุประมาณเนี่ยทรงนักเรียนเอยทรง
ลองทรง
รองทรงนะคะ
ลองทรงกลาง
เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยเทคโนโลยีต้องบอกว่าเทคโนโลยีของปัตตาเลี่ยนเนี่ยมันทำให้ทำบางทรงได้โดยที่ไม่เครียดจนเกินไป เรามานั่งดูปัญหาซึ่งนักเรียนหลายๆคนหรือว่าคุณแม่หลายๆคนบอกว่าถ้ามันโดนล็อกดาวน์อีกรอบไม่ได้โอกาสไม่ได้ไปร้านทำผม
ใช่
หลักสูตรนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันไม่ได้เป็นหลักสูตรออกใบประกาศนียบัตรนะคะ เพราะว่าการเรียนเป็นมืออาชีพจริงๆเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณ 1 เดือน 3 เดือนนะคะ
3 เดือน
แล้วก็แต่ว่าหลักสูตรนี้มันเหมาะกับการเริ่มต้นแล้วก็ทำเองในบ้าน อาจจะทำให้เพื่อนบ้านได้นะคะค่ะ วันนี้เราก็ขอประชาสัมพันธ์คลาส introduction สู่การตัดผมเริ่มต้นของการตัดผมชายนะคะ ซึ่งวันที่ 31 นี้นะคะ ตอน 9 โมงจนถึงเที่ยง เราจะฟรี
ค่ะ
ให้นะคะ
ค่ะ
20 ที่เท่านั้น
ค่ะ
ก็ให้มาจับจริงๆนะคะว่าหวีเอยปัตตาเลี่ยนเอยแล้วก็การเหมาะกับคนที่อยากจะเข้าไปสู่อาชีพช่าง เหมาะกับการที่คนที่อยากจะมาเรียนคลาสเล็กๆที่ เอาไปตัดเองในบ้านใช่ไหมคะ
ก็ในวันนั้นเราก็จะมีการลองฝึกจับหวีเป็นเรื่องของการเบื้องต้นนะคะแล้วก็จับปัตตาเลี่ยนแล้วก็มารู้จักอุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้ตัดผมชายว่ามีอะไรบ้างแล้วก็จริงๆอุปกรณ์ของช่างตัดผมชายเนี่ยคือจะไม่เยอะนะคะแล้วลงทุนก็น้อยมากค่ะ
ก็จริงๆถ้าเกิดว่ามั่นใจในตัวเองก็มา เขาเรียกว่ามาเดิน step ที่นี่ก่อนดีกว่า
ใช
แล้วก็มากับเราก็ไม่มีเพราะว่าอยากจะให้มา
่
intro กันก่อนเนาะ
ค่ะ
ว่า 1 2 3 จะเดินยังไงจับปัตตาเลี่ยนยังไงเข้ามาว่าข้อควรระวังของการเป็นช่างแบบไหนมารู้จักหวีกันก่อนว่าปกติเขาจับหวีกันยังไง
ใช่ ไง เราไปเห็นที่ร้านดูเหมือนเขาจับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บดูมันง่ายจังเราจะได้มาสัมผัสกับตัวเองค่ะ
ใช่ มันเป็นคลาส introduction เข้าสู่การเรียนรู้ด้วยตัวเอง แล้วถึงถ้าเวลาปฏิบัติจริงๆเนี่ย คนนับรองว่าตอนเรารับแต่ละคลาสเนี่ยต้องบอกว่าน้อยกว่านี้ แต่คลาสนี้ด้วยความที่ว่ามันเป็นคลาสบรรยายพร้อมจับเนาะ
ค่ะ
เราจะรับได้ประมาณ 20 ท่านนะคะ แล้วช่วงนี้ก็เชียงรายไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็ขอรับเฉพาะพื้นที่คนเชียงรายด้วยกันทั้งนั้นนะคะ วิทยากรก็เชียงรายนะคะ แล้วก็สถานที่ก็เชียงรายนะคะ ไม่ใช่ว่าแต่ท่านกลัวนะคะ เราก็กลัวเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ยังไงก็มาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่ารองรับกับงานในอนาคตนะคะ แล้วก็นอกจากการประหยัดค่าใช้จ่ายในอนาคต แล้วก็ลดความเสี่ยงในอนาคตด้วยนะคะ
ใช่ เราก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสของตัวเราเองและครอบครัวของเราค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ